สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านมังงะเรื่องดวงตาแห่งเทพนะครับ ใครที่อยากอ่านก่อนใครก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจ เทพเซียนหนูอยากแปลนะครับ ก็แอดเขาเปลี่ยนชื่อเพจใหม่นะครับ ก็ไปติดตามได้นะครับที่ผมจะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็แอดก็ทำเรื่องนี้ถึงตอนที่ 22 แล้วนะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ที่เพจเลย ก็ไปรับชมกันเลยครับ เมื่อกี้มันเป็นภาพลวงตาอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เอ้ย หรือว่าฉันสามารถดูเรื่องราวในอดีตได้ ต้องเป็นมันแน่ๆ จับมันก่อนที่มันจะหนีซะ ครับ เดี๋ยวฟังฉันก่อน จริงๆแล้วถ้วยนั่นมันเป็นของปลอม ว่ายังไงเนาะ คนอย่างแกมันจะไปรู้ได้ยังไง ซีเหลาเป็นคนประเมินดูถ้วยนี้ด้วยตัวเองเลยนะ แกพูดออกมาได้ยังไงว่ามันเป็นของปลอม มันมีราคามากกว่า1 ล้านดอลลาร์เลยนะ เย่ชิว สงสัยแกอยากจะตายก่อนวัยอันควรสินะ คุณซีเหลาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินนี้โดยเฉพาะ แกไม่รู้จักเขาหรือไง ถึงได้กล้าพูดพล่อยๆออกมาแบบนี้น่ะ งั้นเรามาพนันกันไหมล่ะ ฮะ ฮ่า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  แกนี่มันบ้าจริงๆ งั้นฉันรับคำท้า ถ้าถ้วยนี่ไม่ใช่ของปลอม แกต้องจ่ายเงินมาให้ฉันเท่าราคาถ้วย หุบปากแล้วเลิกพูดเรื่องโง่ๆ แล้วมาคุกเข่าแล้วขอโทษเขาซะไอ้เวร แล้วถ้าฉันพูดถูกล่ะ ว่ามันเป็นของปลอม ฮ่าฮ่าฮ่า แกคิดว่ามันเป็นของปลอมจริงๆงั้นเหรอ ถ้ามันเป็นของปลอมจริงๆ ฉันยอมกราบตีนแกเลย เฮ้อ เสียดายถ้วยพวกนี้จัง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ลายเส้นมันแปลกๆ แล้วก็ผิวของมันก็เหมือนกับ เอ๊ะ แม้ถ้วยนี้มันจะแตกไปแล้ว แต่ฉันก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับของที่ฉันเคยดูมาเลย มันเป็นไปได้ยังไง นี่แกกล้าขายของปลอมให้ฉันเหรอ ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆครับ เย่ชิวต้องเป็นคนผิดแน่ๆ เขารู้ว่ามันเป็นของปลอม แสดงว่าเขาต้องเป็นคนแอบเปลี่ยนแน่ๆ เดี๋ยวนะ แกก็มากับฉัน แถมให้ฉันถือจนมาถึงที่นี่ ฉันก็ให้นายไป ออกอาการซะขนาดนี้ นายเป็นคนทำหรือเปล่า แล้วก็ก่อนที่จะรู้ว่าถ้วยมันแตก มันก็อยู่กับแกตลอด เลยไม่ใช่เหรอ แกยังจะแถทำไมอีกฮะ นำตัวมันไปเช็คสิ ครับท่าน เดี๋ยวก่อน นายลืมเรื่องที่เราพนันกันไว้แล้วเหรอ เธอเป็นผู้จัดการของที่นี่ใช่ไหม เธอต้องลองเช็คที่นี่ก่อน ของมันอาจจะยังอยู่ที่นี่ก็ได้ รีบส่งคนไปค้นหาก่อนสิ ชิ ถึงแม้ว่านายจะรวยขนาดไหน สิเหวินเฉา นายยังเป็นลูกผู้ชายไหม ถ้าเป็นก็ควรทำตามที่พูดเอาไว้นะ เฮ้อ ฉันขอโทษ นายรู้ได้ยังไงว่าถ้วยนี่มันที่มันแตกไปนั้นมันเป็นของปลอม ถ้วยนั้นผู้เชี่ยวชาญหลายๆคน คงยังดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นของปลอม นายเก่งขนาดนี้ สนใจลองมาทำงานกับฉันไหมล่ะ คุณซีเหล่าเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุโบราณขนาดนี้ผมคงไปทำงานด้วยไม่ได้หรอกครับ จริงๆ แป๊บเดียวก็ดูออกแล้วครับ เพราะว่าของปลอมมันไม่เสื่อมสภาพง่ายขนาดนั้นหรอกครับ มันต้องถูกส่งต่อกันมาหลายๆปีแล้วแน่ๆ อย่างต่ำคง10 ปี หมอนี่ฉลาดจริงๆ พูดซะให้ฉันคล้อยตามไปเลย 4 งานตัดหินหยกจะเริ่มแล้วนะ เรื่องถ้วยค่อยเคลียร์หลังจากงานประชุมเสร็จ ค่ะ งั้นค่อยจับสองคนนี้ทีหลัง เธออารมณ์เสียอีกแล้วเหรอ เอาละพ่อหนุ่ม คนนั้นไปด้วยสิ ฉันอยากจะดูความสามารถเขาสักหน่อยนะ ค่ะ พวกนายสองคนได้ยินแล้วใช่ไหม จับตาดูเขาให้ดีล่ะ อย่าให้มันหนีไปได้ครับ ตาแก่นั่นมันเก่งจริงๆ ขนาดเขาไม่มีพลังมองทะลุ เขายังสามารถประเมินมันได้ด้วยตาเปล่า มาดูนี่สิทุกคน หืม เอ๊ะ นั่นมันใช่คุณซีเหลาจริงๆเหรอเนี่ย ต้องใช่คุณซีเหลาแน่ๆ ฉันไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลย ฉันก็เหมือนกัน ฉันเคยเห็นเขาแค่ในรูป เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นมัน ให้เขาไปเถอะ หาอันอื่นที่ดีๆกว่านี้ดีกว่า ไม่มีใครซื้อหินนั่นเลยอะ ดูเหมือนว่าหินนั่นมันจะไม่ดีนะ ดีแล้วที่ฉันไม่ซื้อหินนี่ ท่านซีเหลา หินนี่ขาย10,000 ดอลใช่ไหม งั้นผมขอซื้อนะ เอ๊ะ เย่ชิว นี่นายบ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ คุณซีเหลาก็เป็นคนดูแล้ว ราคามันไม่ถึง10,000 ดอลลาร์หรอก นายจะซื้อจริงๆงั้นเหรอ ไม่นานมานี้ฉันโชคดีถูกลอตเตอรี่ได้มา10,000 ดอลลาร์ โชคของฉันคงจะยังดีเหมือนเดิมนะ ขอให้ในหินนี้มีหยกก้อนใหญ่ๆด้วยเถิด เธอนี่ตาถึงจริงๆ ขอชิ้นนี้เป็นของดีมากๆเลย เจ้าหนุ่มคนนี้เป็นใครกันนะ เขาสามารถคุยกับซีเหลา แถมคุยกับคุณหนูซีที่เป็นเด็กอัจฉริยะได้ นี่เขาจะลองพนันจริงๆงั้นเหรอ เงิน10,000 ดอลลาร์กับหินหนึ่งก้อน คุณซีเหลา ผมแค่อยากลองเสี่ยงดวงเล่นๆเฉยๆครับ เงินในนั้นถูกหักออกไปแล้ว10,000 ดอลลาร์นะ แล้วก็นี่ใบเสร็จ แล้วนายอยากให้ฉันตัดหินให้ไหม ขอบคุณมากครับ คุณซีเหลา พวกเราไปกันเถอะ เดี๋ยวค่อยให้พวกบอดี้การ์ดมาดูเขา เดี๋ยวค่อยไป รอดูเขาก่อน นายคิดว่านายจะโชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วถ้าของข้างในหินฉันมีราคามากกว่า10,000 ดอลลาร์ล่ะ ถ้ามันมากกว่าจริงๆ ฉันยอมขอโทษนายเลยก็ได้ แต่ถ้ามันไม่มีอะไรเลย นายต้องมาขอโทษฉันแทน ตกลง นั่นมันหินที่มีคนขายเมื่อกี้นี่ ราคามันเท่าไหร่นะ10,000 ดอลลาร์ ฉันไม่รู้ ฉันเพิ่งมาเห็นเมื่อกี้ที่นี่เอง แล้วใครเป็นคนซื้อไปอ่ะ ฉันคิดว่าเขาต้องเกลือแน่ๆ เดี๋ยวรอก่อน ทำไมอยากจะมาเอาเงินคืนงั้นเหรอ นายซื้อไปเองนะ ฉันไม่คืนเงินให้หรอก เดี๋ยวฉันจะเขียนไว้ให้ ว่ามันควรตัดตรงไหน ทำมาเป็นบอกว่าให้ตัดจุด อยากจะรู้จริงๆว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ นั่นมันหยกเขียว ถ้าฉันรู้ว่ามันมีหยกข้างในหินนั่น ฉันจะรีบซื้อเลย เสียดายน่าจะซื้อตั้งแต่ตอนแรก เอ๊ะ เอ๊ะ เสร็จสักที เสียดายอ่ะ ฉันดักได้สักครั้ง ฉันก็ด้วย อะหยกเขียว นี่มันหยกเขียว เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไง นี่คงไม่ใช่แค่ดวงแล้วสินะ อีกอย่างเขาเห็นหยกเขียว แต่กลับไม่ตกใจเลยแม้แต่น้อย เขาทำได้มากกว่าฉันที่ฝึกมา10 กว่าปีซะอีก ฮิฮิ ฉันขอซื้อมันได้ไหม ฉันให้800,000 ฉันให้850,000 ฉันให้1 ล้าน นายรู้ไหมว่า1 ล้านมันเอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะ ฉันให้ 1.5 ล้าน เอ๊ะ ฉันจะจ่ายให้มากกว่า 1.5 ล้านเลย เงียบๆ นายอยากจะตายงั้นเหรอ ถึงกล้าไปขัดคำพูดคุณซีเหลา ฉันให้นาย 1.5 ล้านเลย เงิน500,000นั่นถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่โชว์ฝีมือให้คนแก่ๆอย่างฉันได้ดู แล้วก็เพื่อเป็นการขอโทษเรื่องที่ฉันได้ดูถูกนายไว้ ขอบคุณครับคุณซีเหลา แต่แม้คุณจะเอาไปขายที่ไหน แต่ราคามันจริงๆแล้วก็แค่1 ล้าน ด้วยวิธีของคุณอาจจะทำเงินเยอะมากกว่าผมก็ได้ เขาใช้วิธีที่ไม่เลวเลยจริงๆ แต่ฉันไม่อยากยุ่งกับใคร จะซื้อตัวฉันไปได้มันไม่ง่ายหรอกนะ หมอนี่เป็นคนดีจริงๆ ใจดี แถมเขากับคนง่ายได้ อนาคตของเขาต้องรุ่งเรืองมากแน่ๆ อ้าว ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ คุณหนู จำได้ไหมว่าเราสัญญากันไว้ว่าอะไร ชิ ฉันขอโทษ แม้จะไม่เต็มใจก็ไม่เป็นไร แต่ทีหลังคุณหนูก็อย่าไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นไปทั่วล่ะ พ่อแก้วแม่แก้ว พ่อกับแม่จะมีชีวิตที่สุขสบายแล้วนะ เอ๊ะ คิดว่าของชิ้นนั้นเป็นยังไงบ้าง ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจครับ แล้วของชิ้นนี้ล่ะ มันเป็นยังไงบ้าง มันเป็นหยกเขียวก็จริง แต่หยกนั้นมันบางมาก เงินมันก็เลยได้น้อยกว่าปกติ เขาพยายามเปลี่ยนเรื่องอื่นคุย เหมือนเขาอยากจะเก็บความสามารถของตัวเองไว้เป็นความลับ ริง เอ๊ะ ฮัลโหล ฮะ คุณปูเข้าโรงพยาบาลงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะรีบไปนะ คุณหนู ผมต้องรีบไปโรงพยาบาลจริงๆ ถ้าไม่เชื่อให้บริการตามมาได้เลย นาย ฉันรู้แล้วว่าถ้วยนั้นนายไม่ได้เป็นคนทำแตก อาเฟิง นายพาเย่ชิวไปส่งโรงพยาบาลหน่อย ผมไปแล้วนะครับ หินหมายเลข264ให้ท่านซื้อเลย ราคามันอาจจะดูแพงๆ แต่ก็ได้กำไรกลับมาเยอะเหมือนกัน คุณซีเหลา คุณจะช่วยเขาทำไม เขาแค่ดวงดีเฉยๆ ควรคิดให้ดีๆ อย่าเอาความคิดที่ผิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง เขาเป็นคนที่แม้แต่ฉันยังเกือบไม่คิดแม้แต่น้อย รีบๆไปเอาหินเบอร์264กันเถอะ ก่อนที่จะมีคนมาซื้อไปก่อน หลังจากนั้นไม่กี่นาที หยกเขียวบริสุทธิ์ นี่เขาแค่มองผ่านๆก็สามารถทำได้ขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เอ๊ะ มีอะไรงั้นเหรอ ขอโทษ หนูรู้แล้วว่าต้องแก้ไขเรื่องทั้งหมดยังไง ถึงสักทีนะ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมนะครับ เอาไว้เจอกันตอนหน้าสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ